มาที่กลุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้คือปกติเขาจะลงด้วยนโยบายภาครัฐ
อือฮึ
ก็คือแบบเรื่องของการลดค่าไฟใช่ไหมแต่เมื่อวานนี้เขาดีดกลับขึ้นมาทั้งแผงยกกลุ่มขึ้นมาเลยนั่นคือกลุ่มโรงไฟฟ้า จริงๆเราเห็นค่าเงินแข็งค่าแหละแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะโดดแรงขนาดนี้มันจะบวกได้แรงขนาดนี้มันมีปัจจัยอื่นมาสนับสนุนอีกไหมคะหรือว่าก็แค่นี้แหละแค่เรื่องของบาทแข็ง
ครับก็จริงๆก็นอกจากบาทแข็งเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องของราคาก๊าซธรรมชาตินะครับที่มันเป็นต้นทุนของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่เราเห็นก็คือ มันเป็นภาพที่ปรับลดลงนะครับโดยในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเราเทียบตัวราคาก๊าซกับไตรมาส 1เนี่ยนะครับเอาราคาเฉลี่ยเนี่ยนะครับมันจะปรับลงเนี่ยประมาณสัก 8% นะครับ Q to date นะครับซึ่งตรงส่วนนี้ผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็น sentiment บวกหนุนขึ้นมานะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องของUS
อืม
bond yield นะครับที่ตัว 10 ปีตัว 30 ปีเนี่ยนะครับที่ช่วงก่อนหน้านะครับถ้าเราลองเปิดไปดูเนี่ยมันเป็นภาพที่มันเร่งตัวสูงขึ้นไปบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมันเริ่มที่จะนิ่งๆแล้วคือมันเริ่มชะลอการปรับขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ยเขายอมถอยนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัว US bond yield เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยตัว correlation เนี่ยมันก็จะมีผลกับราคาหุ้นของโรงไฟฟ้าเหมือนกันนะครับดังนั้นผมว่าตรง2ประเด็นเนี่ยอาจจะเป็น2ประเด็นเสริมละกันนะครับที่เราเห็นว่า มันเป็นปัจจัยที่หนุนตัวราคาหุ้นโรงไฟฟ้านอกเหนือจากเรื่องของค่าเงินบาทที่มันแข็งค่านะครับ
ค่ะ แต่มันจะเป็นปัจจัยหนุนช่วงสั้นๆไหมคุณป๊อปเพราะว่าราคาหุ้นกลุ่มนี้ลงมาแบบ ลงมาตลอดทางเลยยังไม่เห็นวี่แววของการที่จะชะลอการหยุดลงหรือว่าไม่เห็นวี่แววของการที่จะปรับกลับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
rebound ใดๆยังไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นการที่เขาเด้งกลับขึ้นมาเมื่อวานนี้ ด้วยเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่า 9-10% เลยนะ
อืมเยอะนะ
มันจะเป็นแค่ sentiment ช่วงสั้นๆไหม
ครับผมว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะมองแบบนั้นนะครับว่ามันเป็นคงจะเป็น sentiment บวกในช่วงสั้นๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวระยะถัดไปเนี่ยผมว่าที่ตลาดเนี่ยนะครับจะต้องให้น้ำหนักก็คือเรื่องของค่าไฟนะครับถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยจริงๆครม.เขามีมตินะครับว่าให้ในแง่ของตัวกกพ.หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไปพิจารณาในส่วนของตัวค่าไฟในเดือนพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยนะครับให้อยู่เนี่ยนะครับกรอบเนี่ยก็คือ3.99 บาท
2.55 บาท 3.55 บาทเดี๋ยวลดราคาเขาอีก
ใช่ของเดิมมัน4.15 บาท นะแต่ตอนแรกตลาดก็เชื่อแบบนั้นแหละแต่ว่าไปประชุมครม.เนี่ยวันนั้นทางคณะรัฐมนตรีบอกว่าต้อง3.99 บาท นะครับไม่เกินนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับผมว่าเดี๋ยวในช่วงถ้าตามกำหนดเนี่ยจริงๆมันควรจะประกาศเนี่ยในช่วง2สัปดาห์ข้างหน้านะเพราะเดี๋ยวค่าไฟมันจะเดือนพฤษภาไงนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวพอใกล้ๆยิ่งใกล้ปลายเดือนเนี่ยนะครับมันก็จะมีประเด็นเนี่ยกลับมาเป็น
อืม
overhang ได้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เวลาดีดขึ้นมาแรงๆนะครับมันก็อาจจะโดน
อืม
take profit ได้เหมือนกันนะ
ค่ะนิดเดียวก่อนลากันไปค่ะมีตัวไหนเด่นในกลุ่มนี้บ้างไหมคะถ้ายังมองต่อไป
ครับ ถ้าในมุมของเราเนี่ยนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าตัวที่เราชอบที่สุดก็เป็น BCPG นะครับเพราะว่าในแง่ exposure เนี่ยนะครับมันไปอยู่ในส่วนของตัวต่างประเทศซะเยอะนะครับถ้ามันอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับผมว่าไอ้ประเด็นเรื่องของoverhang
อืม
ในแง่ของตัว policy risk จากเรื่องของค่าไฟเนี่ยนะครับมันก็จำกัดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว BCPG เนี่ยนะครับ ในแง่ของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นหุ้นที่ตัวกำไรในปีตั้งแต่ปี 69 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเรามองว่าน่าจะเติบโตได้ดีนะครับจากในแง่ของตัว capacity payment นะครับของทางโรงไฟฟ้าที่สหรัฐเนี่ยมันเป็นภาพที่มันสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าตัวรองนะครับถามว่าแล้วถ้าจะเล่นโรงไฟฟ้าในประเทศล่ะถ้ายังรักยังชอบนะครับเราชอบตัวไหนนะฮะเราชอบในส่วนของตัว
อืม อืมค่ะ
GPSC นะครับเพราะว่า
อ่า
GPSC จริงๆต้องบอกว่าราคาตั้งแต่ต้นปีก็ถือว่าลงมาค่อนข้างลึกแล้วแหละ
อ่าฮะ
นะครับจนปัจจุบันเนี่ย PE มันเทรดอยู่ประมาณสัก15เท่านะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงแล้วนะครับถ้าเทียบกับตัวเองในอดีตนะครับแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยก็คือภาพของตัวในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับเราก็มองว่า
อือฮึ
ภาพเนี่ยมันก็ตอบรับประเด็นเรื่องของไอ้ค่าไฟในมุมของตัวภาครัฐไปพอสมควรแล้วนะครับดังนั้นถ้าจะลงทุนนะครับก็เราเลือกไปที่ GPSC ดีกว่านะครับตัวทางเลือกนะฮะตัวทางเลือก
ค่ะ พี่ ค่ะได้ค่ะ PE ตอนนี้เหลือ15ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วประมาณเท่าไหร่นะคะ
โอ้ตัวต่อหน้านี้เหรอฮะก็ถ้าไปมองเนี่ยผมว่ามันอยู่ระดับแบบเฮ้ย20-30เท่าเลยอะนะครับช่วงเมื่อก่อนเนี่ย
อื ม
นะครับ
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะ
รับ